สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันสิบเอกหญิงเพ็ญศรีศรีคง พัฒนาการอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช มาติดตาม สตรีที่กู้เงินทุนประเภทเงินทุนหมุนเวียนของปลาดุกร้าค่ะ วันนี้ก็มีสมาชิกที่ยื่นกู้นะคะ วันนี้มาดูกิจกรรมของกลุ่มด้วยค่ะ วันนี้ก็มี
สวัสดีค่ะ สุทิพย์เมฆหมอกค่ะ
เป็นตัวแทนกลุ่มปลาดุกร้า
เป็นตัวแทนกลุ่มปลาดุกร้าค่ะ
ได้ยื่นกู้ไปจำนวน
200,000 บาทค่ะ
ค่ะกู้ไปทำอะไรบ้างคะ
เป็น ต่อยอดอะค่ะ เป็น แพ็กกิ้งค่ะ เป็นถุงเป็นกระดาษ
เป็นไว้ซื้อตัว
ไว้ซื้อ
ปลาดุกด้วย
ปลาดุกค่ะ
แล้วก็ อุปกรณ์ในการที่จะทำปลาดุกร้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เข้มแข็งมากเลยนะคะ มีสมาชิกกี่คนคะ
40 กว่าคนค่ะ
40 กว่าคนนะคะ แล้วก็ทำกันทุกวันเลยนะคะ วันนี้ว่าจะไปซื้อปลาดุกร้าหน่อยปรากฏว่าหมดตู้เลยค่ะ มีแต่น้ำพริกปลาดุกร้านะคะ
กำลังทานอยู่ค่ะ
กำลังตักเดี๋ยวเราไปดูกันที่ แผงตากปลากันดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะนี่ก็คือปลาดุกร้าท่าซักนะคะ ที่ได้ยื่นกู้เงินกองทุนพัฒนาบัตรสตรีประเภทเงินทุนหมุนเวียนนะคะ ปกติขายกิโลเท่าไหร่คะเนี่ย
300ค่ะ
กิโลละ300นะคะ แล้วก็ ขายที่ไหนบ้างคะ
ก็มีส่งที่ห้างอะค่ะ แล้วก็ที่ร้านอาหารค่ะ มีห้างสาไทยค่ะ มี ร้านอาหารนะคะ มีสนามบินค่ะ
ขายได้ทั้งปีเลย
ใช่ค่ะ
ขายได้ทั้งปีนะคะ
ขายได้ทั้งปีค่ะ
ยิ่งเทศกาลน่าจะขายได้เยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
ผลิตครั้งละเท่าไหร่ได้คะ
1,500ค่ะ
โอ้1,500กิโลเลยเหรอคะ
เดือนก็2 ครั้งค่ะ
เดือนหนึ่ง3,000 กิโลนะคะในการผลิตนะคะ แล้วก็จากปลาสดกว่าจะเป็นปลานี้น้ำหนักจะเป็นยังไงคะ
ก็300ก็เหลือ100ค่ะ
อ๋อ จะส่วนประมาณ3 กิโลต่อ1กิโลประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะนี่ก็คือกลุ่มปลาดุกร้าท่าซักค่ะ แล้วก็หลายท่านก็เคยไปเอาไปทานอร่อยมากเลยนะคะทอดกินกับข้าวร้อนๆนะคะอันนี้ก็เป็นคนชอบด้วยนะคะ